โอเคครับ ก็ช่วงนี้ช่วงระวีเช้าเนาะ เราก็จะมี การ เรียนพระวจนะนะครับ ในช่วงระวีเช้าก็สร้างความเข้าใจ อาจจะไม่เหมือนคำเทศนานะครับคำเทศนานะเวลาเราเทศนาก็จะพระวิญญาณ เคลื่อนนะแต่ว่าระวีเช้าเป็นการสร้างความเข้าใจใน เรื่องต่างๆนะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันพี่น้อง เรื่องการนมัสการพระเจ้านะครับ จะไม่พูดถึงว่าทำไมต้องนมัสการพระเจ้า แต่จะมาให้พี่น้องได้นมัสการพระเจ้าแบบถูกต้อง นะครับ ในทุกๆคริสตจักรผมเชื่อว่านะครับหลายคนไม่อยากได้สมาชิกเข้ามานั่งในคริสตจักร นะครับ จนเต็มเฉยๆหรอก แต่ อยากให้คริสตจักร ทุกคนที่มาแล้วนมัสการได้ทุกคน อาเมน นมัสการเป็นทุกคนนมัสการได้ทุกคนถึงแม้ว่าไม่ได้ขึ้นไปเป็นผู้นำบนเวทีนะ แต่อยู่ข้างล่างเนี่ยเราก็สามารถนมัสการพระเจ้าได้แตะต้องกับฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าได้แตะต้องสัมผัสกับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ในการนมัสการฉะนั้นการนมัสการเนี่ย จึงเป็น หัวใจหลักของคริสเตียนนะเพราะเป็นการ ยกย่องพระนามพระเจ้านะครับ นมัสการ การนมัสการนะครับหมายถึงถ้าพี่น้องเข้าใจหัวใจหลักจริงๆคือการ ยกย่องพระเจ้า นะครับ เทิดทูน เทิดทูน บูชา อะไรอีก ถวายเกียรติ ยกย่องเทิดทูนบูชาถวายเกียรติ แล้วก็ เห็นพระเจ้ายิ่งใหญ่พี่น้อง เป็นพระผู้สร้างอย่างเงี้ย ผู้สร้างเรา แล้วก็จะลงลึกเป็นภาษาง่ายๆ หมายถึงว่าอาจจะประทานชีวิตให้แก่เรา ห่วงใยเรานะครับ ถ้าพี่น้องเข้าใจทั้งหมดเนี่ย พี่น้องจะมองภาพพระเจ้าออก จะมองภาพพระเจ้าออกใช่ไหมครับ ยกย่องพระเจ้าเทิดทูนบูชานะครับ เห็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ในชีวิตของเรานะครับ เป็นผู้สร้างเราประทานชีวิตให้แก่เรา ประทานสิ่งดีให้แก่เรา ช่วยเหลือเรานะครับ ดูแลเรา ถ้าพี่น้องเข้าใจสิ่งเหล่านี้มองเห็นภาพพระเจ้าแบบนี้นะ พี่น้องจะนมัสการพระเจ้าได้ พี่น้องต้องเข้าใจนี้ก่อน เหมือนกับพระเจ้าของเราเนี่ย เราบอกว่าพระเจ้าของเราแสนดี พระองค์นะครับ พระองค์มีพระเมตตา มีความกรุณา มีความดี มีความรัก พี่น้องว่าหน้าตาพระเจ้าจะเป็นแบบไหน คนเหล่านี้สุภาพ อ่อนน้อม มีเมตตา มีความรัก พี่น้องนึกภาพดิว่า หน้าตาพระเจ้าจะเป็นแบบไหนนะ ถ้าเราจินตนาการเองนะคงจะสง่างามมาก ใช่ไหมครับ สง่างามมาก มองหน้าไปปุ๊บนี่มีแต่รอยยิ้มใช่ไหมครับ รอยยิ้มเล็กๆ อาจจะประมาณนี้นะ คนที่มีเมตตานะ คนที่มีเมตตา มีความกรุณาเนี่ย คนที่มีแต่ความรักเนี่ย เดินไปไหนมีแต่ความรักอ่ะ ให้แต่ความรัก แจกจ่ายความรักตลอด พี่น้องว่าคนแบบนี้จะเป็นหน้าตาแบบไหน จะมีบุคลิกแบบไหนนะ อันนั้นในภาพที่พระเจ้าแสนดีกับเรา ในภาพที่เราจะนมัสการพระเจ้า ต้องมองว่าพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจยิ่งใหญ่สูงสุด พระนามของพระองค์เหนือนามทั้งปวง ในจักรวาลใบนี้พระองค์เป็นผู้สร้าง พี่น้องต้องมองภาพอย่างนี้ก่อน พอพี่น้องมองภาพอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย พี่น้องจะเข้าใจการนมัสการว่านมัสการยังไงถึงจะยกย่องพระเจ้าได้ ถึงจะเทิดทูนพระเจ้าได้ ถึงจะมองเราเนี่ยเป็นคนที่ต่ำต้อยที่สุดเลย แต่เราต้องการนมัสการพระองค์ แล้วมีโอกาส ถือว่ามีโอกาสพี่น้อง เรามีโอกาสที่จะนมัสการพระเจ้า อีกหลายคนไม่มีโอกาส แต่เรานะมีโอกาสนะครับ นมัสการพระเจ้า การที่เราจะนมัสการพระเจ้าพี่น้องครับ ผมจะพูดถึงการนมัสการพระเจ้า แต่รูปแบบลึกๆ เดี๋ยวอาจารย์เขาจะเทศนานะครับ ก่อนที่จะนมัสการพระเจ้าเราต้องมีการสารภาพบาปก่อน นะครับ สารภาพบาปของเราก่อน เราอาจ ถึงเราจะมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้ไปทำบาปนะ แต่ถ้าเราอยู่บ้านเฉยๆนะไม่ได้ทำอะไรนะไม่ได้ทำบาปนะแต่เราก็ต้องสารภาพบาปพี่น้องครับรู้ว่าอะไรดีไม่ทำก็บาปแล้วพระคัมภีร์บอกเนาะ ฉะนั้นต้องสารภาพบาปก่อนที่จะไปนมัสการพระเจ้า สารภาพบาป เพื่อเราจิตวิญญาณเราจะบริสุทธิ์ เพราะพระเจ้าบริสุทธิ์ พระองค์บริสุทธิ์ พระเจ้าบริสุทธิ์ ฉะนั้นเมื่อเราเป็นคนบาปเราสารภาพบาปเพื่อให้เรา บริสุทธิ์ต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้า นะ ไม่ได้บริสุทธิ์ต่อใครหรอกเราไปเดินบอกใครว่าเราบริสุทธิ์เนี่ยเขาคงไม่เชื่อเรานะ แต่เราบริสุทธิ์ ต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้าพระเจ้าให้เราบริสุทธิ์ถ้าเราสารภาพบาปนะครับ เมื่อสารภาพบาปเสร็จแล้วเราก็ นมัสการนะครับ ในการนมัสการ ก็ภาพทั้งหมด ก็พี่น้อง ใคร่ครวญพี่น้องอาจจะไม่ได้อ่านพระคัมภีร์สดุดีบางครั้งถ้อยคำอาจจะไม่มีถ้อยคำสวยหรูแต่ให้เป็นรูปแบบพี่น้องเองเลย ถ้านมัสการอยู่ข้างล่างเนี่ยก็รูปแบบพี่น้องเองเลยแต่ถ้ามีโอกาสพี่น้องอ่านพระธรรมสดุดี พี่น้องก็จะมีถ้อยคำในการยกย่องพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะครับ เยอะแยะมากมาย นะครับ เมื่อเราสารภาพบาปแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับสารภาพบาป สารภาพบาปก็เข้าสู่การ นมัสการด้วยเพลงเร็วใช่ไหมครับเพลงเร็ว เพลงเร็วเนี่ย อาจจะมี 1-2 เพลง แล้วแต่โอกาสแล้วแต่งานที่เราจะไปอาจจะเป็นงานฟื้นฟูอย่างเงี้ยอาจจะมีใช้มากกว่านะครับเพลงเร็วอาจจะมี 1-2 เพลงเนาะ 1-2 เพลง พอช่วงเพลงนมัสการพี่น้องครับเพลงนมัสการคือเพลงช้า อาจจะใช้ 2-3 เพลง จะมีทั้งหมด 4 ช่วงนะครับ ในการนมัสการ ช่วงแรกจะเป็นเพลงเร็วนะครับ 1-2 เพลง ช่วงที่ 2 เป็นเพลงช้า เพลงนมัสการนะครับ 2-3 เพลง และช่วงที่ 3 เป็นช่วงเพลง ใช้เพลงเขาเรียกว่าเพลงในวิญญาณ หรือการเข้าถึงห้องวิสุทธิสถาน ได้สัมผัสได้แตะต้องกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ คือช่วงที่ 3 นี้จะใช้อยู่ ก็ส่วนมากก็ 1 เพลงนะครับ ส่วนมาก 1 เพลงนะ หรือจะ 2 เพลงก็ได้ ไม่โฟกัสนะครับ แต่ก็เพื่อเราไม่ใช้หลายเพลงเพื่อให้พี่น้องได้สัมผัสกับเพลง แล้วก็ทุกเพลงที่ใช้นมัสการเนี่ย มันจะมีความแตกต่างกันไปนะครับ เราจะเอาเพลงพิเศษนะมานมัสการไม่ได้ เราจะเอาเพลงสั้นมานมัสการไม่ได้นะ เพลงสั้นเพลงปลุกใจอะไรก็แล้วนะครับ นมัสการไม่ได้ เพลงพิเศษต้องเป็นเพลงที่เราใช้ร้องเพื่อจะถวายเกียรติพระเจ้าเฉยๆนะครับ แต่เพลงนมัสการพระเจ้าจะต้องถูกคัดบางที่เนี่ย ผมมีโอกาสได้คุยกับอาจารย์มงคลแกบอกว่าใครจะนมัสการนะต้องยื่นเพลงให้อาจารย์สแกนก่อน ว่าผ่านไหมเนี่ยเพลงที่คุณจะใช้นมัสการเนี่ยเอามาให้ดูก่อน ถ้าอาจารย์บอกว่าผ่านก็นมัสการได้นะครับ แล้วก็เพลงสุดท้ายก็เพลงปลดปล่อยนะเพลงปลดปล่อยอาจจะ 1-2 เพลงนะครับ เพลงปลดปล่อยนะครับในวิญญาณ 1-2 เพลง เพลงปลดปล่อย ทีนี้พอพี่น้องเข้าใจแล้ว ภาพของพระเจ้าทั้งหมดแล้ว ว่าเราจะสรรเสริญนมัสการยังไงใช่ไหมครับ แล้วพี่น้องจะเห็นถึงความรักของพระเจ้า เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เพลงเร็วนมัสการ2เพลง เพลงช้าในเพลงช่วงนมัสการ แล้วก็เพลงในวิญญาณนะครับ อยากให้พี่น้องได้มีโอกาสช่วงเพลงในวิญญาณพี่น้องครับ อยากให้มีภาษาพระวิญญาณ นั่นคือภาษาแปลกๆพี่น้องอาจจะไม่เคยใช้นะครับ อาจจะไม่เคยใช้ เพราะพี่น้องไม่เคยฝึก ถ้าพี่น้องร้องเพลงไม่ได้เนี่ย ให้พี่น้องพูดฮาเลลูยา ฮาเลลูยา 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 หรือ พี่น้องพูดซ้ำๆบ่อยๆหรือช่วงสนองพระคำพี่น้องครับพี่น้องก็พูดฮาเลลูยาเมื่อมีคนมา อธิษฐานวางมือพี่น้อง พี่น้องจะมีภาษาพิเศษออกมานะ คือภาษาพระวิญญาณบริสุทธิ์ออกมานะครับอยากให้พี่น้องไม่ได้เปิดปากที่จะกล้าใช้ภาษาพระวิญญาณ เพราะว่าเป็นภาษาที่เราพูดกับพระเจ้า แต่ถ้าเราพูดในภาษามนุษย์ทั่วไปเนี่ยมารมาฉวยไปได้ ไม่ครับเรากำลังจะไปถึงพระเจ้าแล้วปื๊ดมารก็มาฉวยไป แต่ถ้าเป็นภาษาแปลกๆเนี่ย มารไม่รู้แต่พระเจ้ารู้พระเจ้าเป็นพระวิญญาณพระองค์รู้นะครับ อันนี้ก็คือการ นมัสการพระเจ้า พี่น้องพอจะนมัสการพระเจ้าได้เนาะถ้ารูปแบบนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้มาถึงนักดนตรีนะครับนักดนตรี ก็ การนมัสการพระเจ้า ต้องฟังผู้นำเป็นหลัก ผู้นำก็ฟังศิษยาภิบาลเป็นหลัก ศิษยาภิบาลผู้นำนักดนตรี เรียงลำดับนะครับ ทีนี้นักดนตรีเนี่ย ต้องฟังผู้นำ ถ้าผู้นำให้หยุด ก็ต้องหยุดผู้นำให้เริ่มก็คือเริ่ม ใช่ไหมครับ ถ้าผู้นำยังไม่ให้เริ่ม เพลงต่อไปอย่าเพิ่งเริ่ม เพราะว่าเราไม่ได้เล่นอยู่บนผับ ถ้าเป็นผับนี่เราเขียนสเกลไว้ปุ๊บเนี่ยพอจบเพลงปุ๊บมันก็สเกลแล้วก็ร้องเพลงต่อไปได้เลยดนตรีก็เล่นเพลงต่อไปได้เลย ถ้าผู้นำไม่ให้เล่นอย่าเพิ่งเล่น นะครับจำให้ดีนะครับถ้าผู้นำไม่ให้เล่นอย่าเพิ่งเล่น นะครับ แล้วก็นักดนตรีนะครับ อย่าหยุดดนตรี ให้ดนตรีคลอตลอด ให้ดนตรีคลอตลอด มือกลองก็ ในช่วงที่ หยุดเพลงก็ มือกลองก็ เหมือน รัวกลองนะครับเพื่อให้ปลุกใจนะครับ บางช่วงนะครับแต่น้องปั้นนี่ก็ โอเคแล้วนะเริ่มเข้าใจเยอะแล้วนะครับ ก็ทางที่ดีก็เหมือนที่ท่านอาจารย์มงคลบอกนะครับ ทุกเพลงเนี่ยอยากให้ศิษยาภิบาลสแกนหมดเลย วันนี้ใครนำนมัสการยื่นให้อาจารย์เลย ให้อาจารย์ดูผ่านไหม นะครับ ถ้าอาจารย์เขามองว่า ต้องแก้ไขเพลงไหนเพลงไหนเขาจะบอกนะครับ แล้วก็ ผู้นำ ก็ต้องฟังศิษยาภิบาลนะ ไม่ใช่ผู้นำว่าฉันจะไปอย่างนี้นะครับ ศิษยาภิบาลบอกว่าไม่ได้แต่ผู้นำบอกได้สิ <laughs> ไม่ได้พี่น้องครับต้องไปด้วยกันต้องไปทิศทางเดียวกันให้ได้เพราะเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไง อาเมน ครับฉะนั้นนะครับนักดนตรีก็ฟังผู้นำนะครับ ฟังผู้นำ ก็เหมือนที่บอกดนตรีอย่าหยุด อีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งคือ เพลงที่ใช้อยากแนะนำให้ใช้นะครับสำหรับผู้นำนมัสการนะครับ ใช้คีย์เดียวกัน ถ้าร้องต่อเนื่อง 1-2 เพลงเพลงเร็วคีย์เดียวกัน เพลงนมัสการ 2-3 เพลงคีย์เดียวกันนะครับเพลงในวิญญาณ แล้วก็เพลงปลดปล่อยก็ 1-2 เพลงก็คีย์เดียวกัน นะครับ นี่คือรูปแบบการนมัสการที่ คุณพ่อวัน นะครับคุณพ่อวัน ได้ เป็นพระพรไว้ให้เป็นมรดกฝ่ายวิญญาณเป็นเอกลักษณ์ของเรานะครับ ก็ทีนี้ เมื่อพี่น้องที่อยู่ที่นี่ ถือว่าเป็นผู้นำ นะพี่น้องที่มาที่นี่ถือว่าเป็นผู้นำเป็นผู้นำคริสตจักรร่มเกล้าไทรย้อย ต่อไปข้างหน้าก็จะมีโอกาสได้มานำนมัสการนะไม่ว่าจะเป็นพี่ปีแม่นับเนาะพี่เพนขึ้นมานำนมัสการก็จะใช้ในลักษณะเดียวกันนี้ทั้งหมด จะรูปแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับ โอเคแล้ววันนี้เราเชื่อว่าพี่น้องจะนมัสการได้ และได้สัมผัสกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงเทศนาเดี๋ยวอาจารย์เขาจะบอกว่านะครับเขาจะแนะนำว่า นมัสการ ทำไมถึงนมัสการหรือ นมัสการมี3ช่วงยังไงยังไงนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับก็ โอเคน่าจะเข้าใจทั้งผู้นำนมัสการหรือผู้นมัสการแล้วก็ นักดนตรีโอเคเนาะ เข้าใจทุกคนครับขอพระเจ้าอวยพรครับผม